สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักต้นไม้กันนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือต้นเอื้องทองนะคะ หรือกนกลายไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ใบเขาจะสวยเด่นนะคะ เนื่องจากว่าลายใบของเขาจะมีเส้นกระดูกสีขาวอมทองนะคะ และก็ใบเรียวเหมือนรูปไข่ค่ะ ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ ใบสีเขียวมีลายสีเหลืองตามแนวเส้นใบ เส้นกลางใบและก้านใบที่ยอดจะมีสีแดงเรื่อๆ และดอกของเขานะคะ จะเป็นช่ออยู่ที่ปลายยอดนะคะ มีใบประดับสีแดงเรื่อ เรียงซ้อนกัน ภายในดอกมีดอกสีเหลือง กลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นกลีบแหลม ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ และลักษณะธรรมชาติของเขานะคะ เขาชอบดินร่วนซุยค่ะ ระบายน้ำได้ดี แดดครึ่งวันถึงเต็มวันได้นะคะ ชอบน้ำปานกลางค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ก็สามารถปักกิ่งปักชำได้เลยค่ะ และส่วนใหญ่นะคะ มักจะปลูกไว้เป็นไม้กระถาง หรือปลูกไว้ในสวนหย่อมโคนต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นทรงพุ่ม หรือไม่ก็ปลูกเป็นแนวรั้วกั้นก็จะสวยงาม เพราะสีใบของเขานะคะ จะสวยเด่นสะดุดตาและก็ทนแดดได้ค่ะ และถิ่นกำเนิดของเขานะคะ มาจากประเทศเอกวาดอร์ค่ะ และเปรู หากเราชอบไม้ทนแดดนะคะ ลองหาต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้ก็คือเอื้องทองนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกนกลายไทยนะคะ หรือบางพื้นที่ก็จะเรียกว่าม้าลาย เขาก็จะมีอยู่สามชื่อ เป็นชื่อเดียวกันนะคะ ค่ะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราได้รู้จักต้นกนกลายไทย หรือเอื้องทองนะคะ หรือม้าลายกันไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วละค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปและทุกๆคอมเมนต์นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ